แต่ก่อนต้นนี้สภาพต้นนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่อยากมอง ไม่อยากมอง
ไม่อยากมอง
ไม่อยากดู
ไม่อยากมองหมายถึงว่าต้นนี้
โอ้ยสุดโทรมมากโอ้ยดูไม่ได้ของผมตายทั้งสวนนี่ผมสวนมันอยู่นี่เด้อเนี่ยผมมาเจอตัวนี้แหละเจอแมกมาปุ๋ยน้ำลาวานี่แหละนี่ผมฉีดเนี่ยมันยังฟื้น
อืม
ชีวิตเหมือนก็ฟื้นชีวิตผมเลยนะนี่ไม่รู้จะดีใจยังไง <laughs> ไม่รู้จะพูดคำไหนออกมาครับเพราะมันดีของเขาน่ะดีจริงๆ
ใบทุเรียนเป็นก้านธูปหรือว่าใบหงิกใบงอใช้แมกมาลาวาผสมกับยาฆ่าแมลงฉีดได้ผลไหมครับ
โอ้ได้ไหมครับได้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 ผลมากเลยไปผลตีแต่ผมไม่ไปตีว่ากี่เปอร์เซ็นต์นักร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มๆเลย
โอ้ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
ของของคุณพี่ประกอบนี่คือเพี้ยอะไรบ้างครับ
เพียจักรจันทร์
มีเพี้ยจักจั่น
เพียไฟ
เพี้ยไฟ
ไรแดง
ครับ
เพียจักเพียไก่แจ้
เพี้ยไก่แจ้
โอ้ลาลาสนิมอะไรพวกไรพวกเนี้ย
โอ้ ใบลาสนิม
ใช่หายหมดนี่ผมเนี่ยดูดูนี่
ครับ
หายหมดนี่ เนี่ยดูเลยเนี่ย เนี่ยดูเลยนี่นี่เอาว่าเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าผมโกหก อันนี้เป็นใบเก่าผมให้ดูใบเก่า
ครับ ครับ
เอามาดูใบใหม่
ครับ
นี่หลังจากผมที่ใช้มา ดู เนี่ย
แต่ก่อนต้นนี้สภาพต้นนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่อยากมอง ไม่อยากมองไม่อยากดู
ไม่อยากมอง ไม่อยากมองหมายถึงว่าต้นนี้
โอ้ยสุดโทรมมากสุดโทรมมากเลยแทบเอาคืนไม่ได้อะเนี่ยผมมาเจอตัวนี้แหละเจอแมกมาปุ๋ยน้ำลาวานี่แหละนี่ผมฉีดเนี่ยมันยังฟื้น
ทรุดโทรม อืม
ชีวิตเหมือนก็ฟื้นชีวิตผมเลยนะนี่นะ
ครับฉีดไปกี่รอบครับทำไมใบถึงสวยแล้วก็เงามัน
ฉีดสามครับสามครั้งครับฉีดสามครั้ง
ฉีดแค่สามครั้ง
ครับแต่มันยังหยุดไม่อยู่นะครับนี่ดูมันกำลังแตกนี่เห็นไหมกำลังแตกออกมาเห็นไหมนี่นี่นี่
ยอดใหม่กำลังออกมาด้วย
ยอดใหม่ออกไปสวยเลยนี่นี่นี่ดูนี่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 ดูนี่
ครับ ทุกกิ่งเลยนะฮะ
ทุกกิ่งนี่ดูผมชี้ให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าผมจับตรงนี้
ผมพยายามหาแมลงเพี้ยม
ไม่มีนี่ดูนี่
ไม่มีเลย
ดูนี่ดูนี่ เอาบนเอาบน
คือแต่ก่อนนี่เพี้ยมันเต็มใบเลยใช่ไหม
โอ้โหเต็มใบเลย เนี่ยจับพลิกอย่างกันนี่เพียไอ้
อืม
ไก่เจนวิ่งให้ขาวเถือกหมด
โอ้ครับ
ไอ้พวกไรแดงนี่รูปยังนี่ตายติดมือออกมายัง
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีอะ
ไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี ไม่มีใบเกี่ยงนงเลยดู
ครับที่ใช้แมกมากับปุ๋ยน้ำลาวาชุดนี้
ถูกต้อง
ผสมกับยาฆ่าแมลง
ใช่
ครับผมใช้แค่สามตัวผลลัพธ์ที่ได้เพี้ยแมลงเต็มสวนตอนนี้เพี้ยแมลงไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแม้กระทั่งหนอน
หนอนก็ไม่มี
หนอนม้วนบงม้วนใบนี่เมื่อก่อนหนูเต็ม
ครับ
เนี่ยดูเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ครับ
ถ้าถ้ามีหนอนม้วนใบเนี่ยมันจะพอพอใบม้วนออกมาปั๊บเนี่ยมันจะเป็นใยนะ
อืม ครับ
เป็นใยขาวๆ
โอ้ครับ
เป็นใยขาวๆหุ้มตัวหนอนอยู่นะ
โอ้
เอาเป็นใยขาวๆเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วดู
ทุก
ทุกกิ่ง
หาหาทุกใบทุกกิ่งเนี่ยไม่มีเลยฮะ
ดูเลยมาดูเลยเนี่ยมาดูสวนผมเลยเนี่ยสวนผมตั้งอยู่ตรงบนละเริงเนี่ย
ครับ
นี่อำเภอวังน้ำเขียวนครราชสีมาเขตปากช่องหรือว่าเขต ไหนเนี่ยมาดูเลย
อ๋อถ้ามีเพราะว่าตอนนี้ก็บอกว่าทุเรียนนี่ดูแลยาก
ผมถ่ายมาดูเลย โอ้ย
แล้วเพี้ยไฟไรแดงก็ลงหนัก
ใช่
แต่ทำไมสวนของพี่ถึง ดูแลจัดการได้
นี่ไงผมเจอนี่ไงผมเจอแมกมาไง
ครับ เพราะใช้แมกมาตัวตัวนี้ผสมกับยาฆ่าแมล่ง
ใช ใช่
และไอตัวลาวาคือใส่ไปในถังเดียวกันได้เลย
ใส่ในถังเดียวกันได้เลยผสมกันเลยบวกกันเลยใช่
ครับ ผสมกันเลย โอเคเลย
ใส่ผสมกันเลย
ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับผม
โอ้สุดยอดสุดยอดเนี่ยสุดยอดมากเลยนะ
วันครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ประกอบมากๆครับที่ให้ทางเรามาชมสวนเป็นสวนที่ตอนนี้สวยงามมากครับผม
ครับผม ครับสวยสวยครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ประกอบมากๆครับนะ
ครับผมครับผมแมกมาลาวาเยี่ยมยอดสุดยอดร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เต็มเปี้ย